ร้านอะไรเนี่ยพี่แลดูแปลกๆนะ
Pizza ROF BOY อันนี้เป็นอิตาเลียนฮาลาล
ใช่ครับเป็นฮาลาลร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ
น่าจะเป็นที่เดียวไหมผมยังไม่เคยเห็นอิตาเลียนที่เป็นฮาลาลเลยนะ
ก็ จริงๆก็มีครับมีมีมี
แต่ก็ค่อนข้างหายาก
ค่อนข้างหายากตัวนี้ก็จะเป็นซุปเห็ดทรัฟเฟิลนะครับตัวนี้ก็ถ้วยนี้นะครับผมขายแค่เก้าสิบเก้าบาทเองครับ
โอ้ โอ้
ในโรงแรมเนี่ยจริงๆถ้วยนี้ไม่ต่ำกว่าสองสามร้อยบาทนะ
ใช่ครับทรัฟเฟิลแพงมากนะฮะกิโลนี่เป็นเป็นหมื่น
ใช่กิโลเป็นหมื่น
บางรุ่นเป็นแสนแต่เราเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเอง
เก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเอง
โอ้ ตอนนี้มาถึงหนึ่งร้านของตั้งโต๊ะ
ร้านอะไรเนี่ยพี่แลดูแปลกๆนะ
Pizza ROF BOY อันนี้เจ้าของร้านเนี่ยเขาเป็นเชฟนะ
เป็นเชฟด้วย
เชฟบะ
เชฟเฉยๆเชฟบะนั่นมันพี่ไฮายอภพรมาทำไมล่ะเออ
เชฟ เชฟ เชฟหนุ่มหน้าตาดีหล่อเหลามีเชื้อสายปากีสถานหน้าเข้มคมขมเข้มหน้าเข้มคมขมเข้ม เขาพูดว่าอะไรวะหน้า
ผมเข้ม
หน้าตาเข้มขม
ผมเข้มเข้มขมเรื่องกาแฟแล้ว
หน้า หน้าตาคมเข้มแล้วก็ฝีมือเนี่ยจัดจ้านที่สำคัญเป็นรสชาติมุสลิมทานได้เพราะมีฮาลาล
คือฮาลาลเนี่ยก็คือหมายความว่าคล้ายๆกับอย.ของบ้านเรา
ฮาลาลฮาลาล เป็นเครื่องหมายที่อนุมัติแล้วว่าถูกกฎหลักศาสนาอิสลาม
อ๋อ
เพราะว่าคุณเชฟเนี่ยก็มีเชื้อสายปากีสถานด้วย
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเขาเป็นมุสลิมนี่ร้านนี้ขึ้นชื่อเรื่องอาหารที่เป็นยุโรปสไตล์อาราเบียต้าแต่ว่า
มีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง
มีพิซซ่า
อ่าแน่นอน
มีแฮมเบอร์เกอร์
แฮมเบอร์เกอร์
มีตาโก้ตาโก้มันเป็นอาหารเม็กซิกันหรือเขาเรียกว่า
ตาโก้ ไม่ใช่ตะกร้อที่ประเทศไทยเราแข่ง
อันนี้ใส่ปากหมาก็ได้
<laughs> ไม่ใช่ตาโก้
ใช่บางทีบางบางคนเขาเรียกว่าตาโกส
อ๋อตาโกส
นะฮะแล้วก็ที่สำคัญพิซซ่า
ครับผม เป็นยังไง
อยากรู้
อยากรู้ดิพี่
อยากรู้ก็กลับบ้านไป
เฮ้ยเข้าไปลองก่อนร้านเขาเก๋เท่ขนาดนี้
มามามา
เดี๋ยวเข้าไปดูซะหน่อย นี่ Pizza ROF BOY หน้าร้านเขาเป็นรูปเด็กยืนยิ้มยิงฟันน้ำนมสี่ซีกอยู่ด้านบน อันนี้เป็นลูกชายของเจ้าของร้านเดี๋ยวเราลองเข้าไปชมบรรยากาศภายในร้านดูนะว่าจะสวยสดงดงามขนาดไหน โอ้โห นี่นะฮะ อันนี้เรามาชมภาพนะฮะการันตีฝีมือเชฟนะครับ เชฟยิปของเรานะฮะ สโลแกนของเชฟก็คือคนรุ่นใหม่ใส่ใจทุกรายละเอียดนะครับ แล้วเมื่อกี้นี้ จากที่เห็นในภาพนี่ก็หน้าตาหล่อเหลาเอาการไม่ใช่เบาเลยทีเดียวนะครับผมนะ รวมไปถึงรสชาติฝีมือและความใส่ใจในทุกรายละเอียดและทุกเมนูด้วยนะครับ นี่คือเมนูของทางร้านนี่ โอ้โห นี่ขนาดในรูปหน้าตายังน่ากินขนาดนี้เลย พระเจ้าตัวจริงจะน่ากินขนาดไหนนะฮะ อันนี้เป็นพิซซ่านะครับผมหลายหน้าเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นไส้กรอกลมควันนะฮะ มีสปาเกตตี้ซอสเนื้อด้วยนะครับ แม่เจ้า ร้อยหกสิบเก้าบาท พิซซ่าที่ทำจากฝีมือเชฟนะฮะ ไม่ธรรมดานะอ่ะนี่กล้องดูนะฮะ ดูราคาหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทเท่านั้นบอกได้เลยว่าราคาแบบราคาบ้านๆจับต้องได้เลย อะไรแล้ว
เขาเนี่ยหน้าโคตรอินเตอร์เลย
อะไรก็อินเตอร์
หน้าเหมือน
เอ้าอันอันนี้เชฟอิตาลีนี่เชฟจากซัวเถา
อันเนี้ย อันเนี้ยน่ะ
อันนี้เขากำลังโรยเกลือ
อันนู้นอิตาลีอันนี้อิฐบล็อก
อยากลองบ้างไงอันนี้ท่าโรยเกลือในตำนานเลยนะเว้ยพี่เออมันต้องมีมันต้องมี
ฮัลโหลคุณผู้ชม เราปล่อยพี่หยองเขาโรยเกลือต่อไปเถอะ เราตามเชฟยิดเข้าครัวไปดูดีกว่า ว่าวันนี้เชฟจะทำอาหารอะไรให้เราได้ทานกัน
เชฟแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผมผมก็เอ่อเรียกง่ายว่าเชฟยิทครับพี่
เห็นเป็นว่ามีเชื้อประธานด้วยครับ
ใช่ครับผมก็เป็นทางอ่าคุณปู่คุณตานี่จะมาจากอ่าปากีสถานครับ
อืมแล้วยังไงถึงมาเข้าวงการเป็นเชฟได้ไงครับ
ก็เริ่มจากที่อ่าแม่ผมส่งผมไปอยู่ที่ออสเตรเลียครับตอนนั้นก็ไม่ได้กะว่าจะไปเรียนเกี่ยวกับเชฟหรอกฮะเกี่ยวกับแบบเราเกเรแม่ก็เลยส่งส่งไปให้ไปใช้ชีวิตเอาตัวรอดอะไรอย่างเงี้ยก็เลยได้เริ่มจากไปเรียนด้วยแล้วก็เราก็ไปหาประสบการณ์จากร้านอาหารอะไรเงี้ยจากล้างจานจากอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยฮะ
อืม
ก็เลยได้เรียนรู้ก็เลยเริ่มชอบในการทำอาหาร
แล้วแรกๆเราจับสไตล์อิตาเลียนเลยหรือเปล่าครับ
อ๋อไม่ครับก็ทุกแนวเลยครับเราก็ไปอาหารไทย อาหารอ่า Indian อาหารอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่เราก็สุดท้ายเราก็เออเราเราชอบในสไตล์อิตาเลียน
ครับ
เราก็เลยมาเน้นทางเนี้ยครับ
แล้วก็เป็นอิตาเลียนที่มีฮาลาลด้วย
มีฮาลาลด้วยแล้วก็สไตล์ของผมมันจะเป็นอิตาเลียนแล้วก็จะมีเม็กซิกันผสมมาด้วยเพราะเราก็เคยมีประสบการณ์ว่าเราเคยไปทำอยู่ในเม็กซิกันด้วยร้านอาหารเม็กซิกันด้วยอย่างเงี้ย
ครับ ประสบการณ์นี่ไปอยู่ที่ไหนมาบ้างครับ หมายถึงที่เป็น
ก็ หลักๆก็ที่ออสเตรเลียที่ซิดนีย์ครับแต่ว่าเราอาศัยว่าเราเปลี่ยนร้านอาหารหลายๆร้านเงี้ยฮะที่พอเราได้ความรู้ร้านนี้เราก็เปลี่ยนไปอีกร้านหนึ่งอะไรเงี้ยให้มันหลายๆสไตล์อะไรเงี้ยครับ
ครับ
ครับผม
แล้วร้านที่เราภูมิใจที่สุดที่เราเคยขึ้นไปยืนตรงนั้นนี่เป็นชื่อร้านไหนหรือโรงแรมไหนครับ
ก็ที่ภูมิใจที่สุดจริงๆก็เป็นร้านนี้นะจริงๆก็เป็นร้านนี้นะ <laughs> ไม่เราบอก
อันนี้ของเราเอง
ของเราเองแต่ว่าถ้าประสบการณ์ที่เราได้เรียนรู้ก็จะมีโรงแรมที่เราเคยทำอยู่ที่เมืองไทยนะฮะก็โรงแรมอเมรอสก็เป็นโรงแรมฮาลาลด้วยร้านที่ตอนอยู่ซิดนีย์ก็จะมีชื่อร้าน The House of Thai แล้วก็ร้าน Titanic ครับผม
อืม
ครับผม
ครับ แล้วก็เห็นมีสไตล์อาราเบียต้าด้วยที่เราถนัด
ใช่ครับตรงนี้เราก็มาเน้นที่เราเรียนรู้จากตอนที่เราอยู่โรงแรมอัลมิรอสตรงนี้ครับก็จะมีสไตล์อาหารอาราเบียนอะไรพวกนี้ครับ
อืมโอเค
เราก็ได้ได้ได้ประสบการณ์จากตรงนั้นมา
ครับ แล้วก็อันนี้เป็นอิตาเลียนฮาลาล
ใช่ครับเป็นฮาลาลร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ
น่าจะเป็นที่เดียวไหม ผมยังไม่เคยเห็นอิตาเลียนที่เป็นฮาลาลเลยนะ
ก็ จริงๆก็มีครับมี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 แต่ว่าพอมีบ้างอยู่ครับ
พอมีบ้าง แต่ก็ค่อนข้างหายาก
ค่อนข้างหายาก
โอเค
ครับ
ถ้าอย่างนั้นขอแนะนำอาหารจานแรกนะครับฮีโร่ของเราคืออะไรครับ
ได้ครับผม วันนี้ผมก็ทำเป็น special menu ให้กับพี่ปีเตอร์นะครับตัวนี้จะเป็นผัดพริกแห้งเขียวหวานเสิร์ฟกับกุ้งย่างครับก็คือผมก็ได้เอาตัวเขียวหวานของกิโลทองนี้นะครับมาได้ทำเป็นเมนูพิเศษให้กับพี่ปีเตอร์ได้ชิมในวันนี้นะครับ
ครับโอ้โหนี่ก็เป็นกุ้งใหญ่เลยนะฮะ
ครับผม ใช่ครับมันเป็นกุ้ง
แต่ใช้ลักษณะเหมือน grill ย่าง
ใช่ครับใช้เป็นการ grill นะครับผม
ครับ ต่อเลยครับอันนี้
ตัวนี้ก็จะเป็นซุปเห็ดทรัฟเฟิลนะครับตัวนี้ก็ซุปเห็ดทรัฟเฟิลถ้วยนี้นะครับผมขายแค่เก้าสิบเก้าบาทเอง
โอ้ โอ้โห
ในโรงแรมเนี่ยจริงๆถ้วยนี้ไม่ต่ำกว่า สองถึงสามร้อย บาทนะ
ใช่ครับทรัฟเฟิลแพงมากนะฮะ
ใช่เพราะเราทรัฟเฟิลใช่เป็นวัตถุดิบที่มีราคาสูงมาก
เป็นเห็ดดำที่เขาใช้หมูในการค้นหาที่อิตาลีกิโลนี่เป็นเป็นหมื่น
ใช่ใช่ ใช่ครับกิโลเป็นหมื่น
บางรุ่นเป็นแสน
ใช่ครับใช่ใช่
แต่เรา เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองโอ
เก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเอง้ ครับผม
ถือว่าเป็นสมนาคุณจากทางร้านให้กับลูกค้า
อ่าใช่ครับผมก็
ครับผม
อ่าเราก็ทานคู่กับขนมปังกระเทียมนี่ก็เป็น homemade นะครับขนมปังที่เราทำขึ้นมาเอง
ครับ
ซอสกระเทียมเราก็ทำขึ้นมาเอง
ขนมปังก็นวดเองด้วยอบเองด้วยโอ้โห
นวดเองใช่ครับผมเองด้วยครับใช่ครับตัวนี้ก็จะเป็น
ต่อกันครับ
beef cheese burger
ครับ
ครับผมตัวนี้ก็จุดเด่นก็คือเป็น homemade เหมือนกันตัวซอสตัวแป้งตัวเนื้อเนี่ยก็เป็น homemade มาหมดเลยตัวนี้ก็ทานสู้กับซอสเป็นสูตรของทางร้านนี่เป็น Thousand
อ๋อ อันนี้ไม่ใช่ซอสพริกนะ อันนี้เป็น Thousand Island
Thousand Islands ครับผมทานเข้าก็จะได้รสสัมผัสที่มีอ่ามีชีสมีรสที่มีจัดจ้านนิดนึงอะไรเงี้ยฮะ
อ่า ไม่ต้องไปขอซอสมะเขือเทศ
ตัดเลี่ยน
ซอสพริก ซอสอะไรเลย
ใช่คือร้านเราอย่าเน้นเป็นสูตรของนี้แต่ว่าถ้าเกิดเด็กๆมาอยากจะทานซอสมะเขือเทศเราก็มีให้ได้
อ่าแต่ถ้ารสชาติ
ครับผม
original เป็น Thousand Island แบบนี้
Thousand Island เป็นสูตรที่
โอ้เยี่ยม พิซซ่าวันนี้ของเราพิเศษยังไงครับ
พิซซ่าเราสามารถเลือกเป็นสองหน้าในหนึ่งถาดได้อันนี้ก็เลือกเป็นหน้า
ครับ
signature ของทางร้านก็คือแซลมอนลมควันกับเห็ด black truffle ครับผม
อันนี้คือ black truffle นี่ให้เป็นชิ้นๆอย่างนี้เลย
ใช่ครับผมเป็น
อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ลูกเกด
ไม่ใเป็น black truffle ครับตัวที่
คือโอ้โหแต่ให้เป็นก้อนเลยนะ
ครับผมอ่าแล้วก็แซลมอนนี่เป็นแซลมอนนอร์เวย์นะฮะเราก็ผ่านการลมควันมาแล้ว
อ่า
ครับผมก็คือสามารถอ่ามันสุกแล้วครับก็สามารถทานได้
ครับแล้วก็มี caper
ครับ caper วางข้างบนใช่ครับผม
นี่ฮะ เพิ่มรสชาติ
ใช่ครับแล้วก็
ก็กับ Thousand Island ของเราเหมือนกัน
กับเทาสั้นเหมือนกันใช่ครับพี่
นี่ครับของโปรดลูกชายผมเลยครับ
ตัวนี้จะเป็นทาโก้วันนี้ทาโก้ของเรามีทาโก้ให้เลือกเป็นเนื้อกับไก่วันนี้ผมให้พี่ลองทานทาโก้เนื้อดูนะครับ
ครับ
ครับผมตัวนี้ก็จุดเด่นของมันก็จะมีรสจัดจ้านแล้วผมก็ใส่พริกจิลาปิโน่มาด้วยพริกตัวนี้เป็นพริกที่อ่าถ้าใน
อืม พริกเม็กซิกัน
เม็กซิกัน
มีระดับความเผ็ด
เขาถือว่าเผ็ดที่สุดในโลกอะไรเงี้ยฮะ
อืมโอ้โห
อ่า <laughs> ใช่
วัตถุดิบดีมากบ้านเราไม่มีนะฮะอันนี้นำเข้าอย่างเดียวเทอราปิโน
นำเข้าครับใช่ครับผมแล้วก็
เผ็ดที่สุดในโลก
ใช่ขึ้นชื่อว่าเผ็ดที่สุดในโลก
ใครคิดว่าชอบเผ็ดมาลองเทอราปิโนที่นี่นะครับอ๋อมีขนมด้วย
มาลองดูได้ใช่ครับ ขนมของทางร้านผมจะทำมาอยู่สองตัวครับก็จะมี
ครับ
crème brûlée
ครับ
crème brûlée จะเป็นสไตล์ฝรั่งเศสครับผมส่วนนี้ก็จะเป็น
อืม
caramel nut tart ผมดัดแปลงมาจากขนมอาหรับครับที่เป็นบักลาวาฮะ
อืม อ่าโหรสชาติแปลกมากครับ
ใช่ ครับผมแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้ทำให้มันหวานเหมือนของบักลาวาเพราะคนไทยอาจจะไม่ชอบ
ครับ
อ่าเราก็ทำให้รสมันพอดีพอดีกลมกล่อมอะไรเงี้ยฮะ
รสชาติดีมากครับแล้วก็ถั่วนี่นุ่มแทบจะละลายในปากเลย
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
เมื่อกี้ลองแล้วอร่อยมาก
วันนี้ตั้งโต๊ะก็พามาดูร้านอาหารสไตล์อิตาเลียนเม็กซิกัน ฝีมือเชฟชาวปากีสถานที่มากประสบการณ์ จากการทำงานในประเทศออสเตรเลีย แต่ดันมาเปิดร้านในประเทศไทยอ่ะฟังแล้วงงๆ What where when why คือมันยังไงอะ ก็คือต้องลองแวะมาเองอะคุณผู้ชม จะได้รู้คำตอบว่าทานอาหารเข้าไปคำเดียวเหมือนตีตั๋วเครื่องบินวนรอบโลก แล้วบินร่อนมาลงจอดที่ไทยมันเป็นยังไง คุณภาพอาหารแบบ homemade ทุกขั้นตอน คือ made by เชฟยิททั้งหมด ถ้าอยากหาร้านอาหารกินหรู อยู่แบบสุลต่าน แต่ราคาไม่ทำให้เราล้มละลาย ต้องลองมาที่นี่เลยครับ สุดท้ายเชฟฝากร้านหน่อยครับ
ร้านผม Pizza ROF BOY นะครับตั้งอยู่ที่ถนนพระยาสุเรนตรงข้ามพระยาสุเรนสี่สิบเอ็ดนะครับอยู่ข้างหลังเซเว่นก็ร้านของผมเป็นร้านฮาลาลนะครับเป็นแนวอิตาเลียนเม็กซิกันนะครับเมนูทุกเมนูนี้จะเป็นเมนู homemade หมดเลยนะครับผมฝากด้วยนะครับ
ครับผม
เมื่อกี้ เอฟ ซี น้ำมันถามมาว่า
ว่า
เกี่ยวกับรายการเรามากว่าถามว่าเชฟมีแฟนหรือยังครับ
ครับ
มีครับมีครอบครัวแล้วครับ
มีแล้วครับโอ
อ๋อเสียใจ้ด้วยนะฮะเสียใจด้วยนะครับสำหรับน้องๆใครนะ
แต่ผมโสด
ลูกลูกชายคนโตใช่ไหมที่โสดอ่ะ
ยี่สิบกว่า โอเค
ครับผม
ตั้งโต๊ะลาไปก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับขอบคุณเชฟด้วยครับ